เอาถัดไปครับ สิบสาม มาตรการนะครับที่จะรับมือฤดูฝนที่จะถึงนี้นะครับทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเสนอ สิบสาม ประเด็นด้วยกันมีอะไรบ้างมาว่ากันนะครับมีการคาดการณ์พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมและฝนน้อยกว่าปกติคือมีการคาดการณ์ตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมาแล้วนะครับเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปใช้บริหารจัดการน้ำถัดมาครับการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มเพื่อรองรับน้ำหลากภายในสิงหาคมแล้วก็มีกำหนดหลักเกณฑ์การใช้พื้นที่ลุ่มต่ำเป็นพื้นที่รับน้ำนะครับข้อสามครับมีการทบทวนปรับปรุงบริหารจัดการน้ำในแหล่งน้ำขนาดใหญ่ขนาดกลางและเขื่อนระบายน้ำในเดือนเมษายนนี่แหละครับที่ผ่านมาข้อสี่ครับซ่อมแซมปรับปรุงอาคารชลศาสตร์ระบบระบายน้ำให้ใช้ได้งานจนถึงเดือนกรกฎาคมแล้วก็ตรวจสอบความมั่นคงซ่อมแซมอาคารเก็บน้ำระบบต่างๆให้มีสภาพพร้อมใช้งาน ข้อห้าครับปรับปรุงแก้ไขสิ่งกีดขวางทางน้ำดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในกรกฎาคมนี้เพื่อเพิ่มพื้นที่รับน้ำแล้วก็ระบายน้ำหกครับขุดลอกคูคลองกำจัดผักตบชวาภายในเดือนกรกฎาคมเจ็ดเตรียมพร้อมวางเครื่องจักรเครื่องมือประจำพื้นที่น้ำเสี่ยงแล้วก็พื้นที่ที่มีฝนน้อยกว่าค่าปกติภายในเดือนกรกฎาคมอันนี้หมายความว่าพื้นที่น้ำเสี่ยงก็อาจจะต้องมีการระบายน้ำออกส่วนที่พื้นที่น้ำแล้งก็ต้องเอาน้ำเข้าเขาก็จะบริหารให้มัน
อืม
balance กัน
ครับ
นะครับข้อแปดครับเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำและปรับปรุงวิธีการส่งน้ำทั้งก่อนฤดูฝนและก็ตลอดช่วงฤดูฝนครับ ข้อเก้าครับตรวจความมั่นคงและความปลอดภัยของคันกั้นน้ำทำนบพนังกั้นน้ำ เช่นเดียวกันทั้งก่อนฤดูฝนแล้วก็ระหว่างฤดูฝนนะครับตรงไหนที่ไม่ดีก็ซ่อมแซมซะให้เรียบร้อยข้อสิบครับจัดเตรียมพื้นที่อพยพแล้วก็มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุนะครับแล้วก็เตรียมพื้นที่อพยพหากเกิดเหตุอันนี้เป็นการเตรียมล่วงหน้าไว้ก่อนข้อสิบเอ็ดครับตั้งศูนย์ส่วนหน้าก่อนเกิดภัยตลอดช่วงฤดูฝนโดยบูรณาการทำงานร่วมกับแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติด้วย ข้อสิบสองครับสร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์ก่อนฤดูฝนและตลอดช่วงฤดูฝนประเด็นสุดท้ายติดตามประเมินและปรับมาตรการให้สอดคล้องกับสถานการณ์ภัยทั้งช่วงฤดูฝนเลย ซึ่งสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติครับได้ทำโครงการเพิ่มประสิทธิภาพตรงนี้แล้วก็ จะเป็นการบริหารจัดการน้ำเนี่ยให้เป็นระบบให้ทั้งพอใช้แล้วก็ ให้ประชาชนนั้นได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะครับ
อืม
ให้พอใช้อย่างที่บอกคือการบริหารจัดการจะเน้นในเรื่องของน้ำกินน้ำใช้ก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะไปน้ำการเกษตรแล้วถึงไปภาคอุตสาหกรรมนี่จะอยู่สุดท้ายเลย
ครับ
นะครับยังไงก็ต้องสบายใจว่ามีน้ำเอาไว้ใช้ทำเกษตรอย่างแน่นอน
คือการบริหารจัดการน้ำนี่สำคัญนะครับ
อืม ครับ
เพราะว่าปริมาณฝนที่ลงมาแต่ละปีเนี่ยไม่เท่ากัน
ใช่
บางปีก็แล้งเหลือเกิน บางปีก็เยอะจนท่วมเลย
ใช่ เออ
ทีนี้จะทำยังไงให้มันมีน้ำเนี่ยเพียงพอ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำกินน้ำใช้น้ำในอุตสาหกรรม หรือน้ำเพื่อการเกษตร
ใช่ใช่
เท่าที่ฟังพี่ออฟบอกเมื่อกี้เนี่ยมันครอบคลุมนะ
ครับ
อืมแต่ว่าเราก็ต้องใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ประหยัดด้วย
อืม ถูกต้อง ครับ
นะครับ